สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้เรามาลุยกันต่อนะครับกับวัตถุมงคลนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับ วันนี้ผมได้นะครับ สมเด็จนะครับ สมเด็จปีเก่านะฮะสมเด็จเสาห้ารายการนี้มาเป็นรายการตะกรุดนะฮะผมได้มาประมาณสิบองค์นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมกันพี่ชายนะครับ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับ เดี๋ยวมาลองเลือกรับชมดูไปพร้อมกันนะครับ แล้วก็เป็นรายการนี้นะครับเป็นรายการจับมาแบ่งปันนะครับ รายการนี้ก็ได้มาอาขอราคาพิเศษเขามาก็มาเปิดพิธีนะครับ ราคาค่อนข้างแรงอยู่นิดเนี่ยรายการนี้นะครับนะเมื่อจะสร้างเมื่อปีหกสี่หกห้านะครับ เดี๋ยวเรามารับชมมาพร้อมกัน น่าจะเป็นลูกรองรุ่นแรกๆรุ่นรองๆเลยฮะ นี่ฮะปีเก่าพี่ชายนะตอนหลวงพ่ออากำลังดังเลยรุ่นนี้นะครับพระสมเด็จรุ่นเสาห้านะครับรอบแล้วผมเอาอ่าเป็นพระแจกในพิธีนะครับ ที่มาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับในส่วนนี้เป็นรายการจองรายการเช่าเลยนะครับ เป็นรายการตะกรุดนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการที่หนึ่งครับสวยคมกิ๊บไหมฮะสวยคมนี่ฮะโอ้โห สวยจริงฮะ คมคมพี่ชายนะครับ คมคมเลย นะครับ ได้ราคานี้เลยพี่นะ อันนี้อ่างด นะฮะไม่มีต่อ ไม่มีต่อไม่มีต่อรองนะครับ ราคาเท่ากันพี่นะราคาเท่ากับอ่าชุดที่แล้วเลยนะครับนะนี่ฮะ สวยๆนะรายการนี้นะครับขอแบ่งปันให้พี่นะครับองค์นี้ขอแบ่งปันให้พี่นะครับนะสี่ร้อยบาทนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งนะลองเลือกดูพี่นะนี่ฮะได้ราคานี้เลยพิเศษสุดๆแล้วพี่ นะครับพิเศษสุดๆแล้วอันนี้องค์ที่หนึ่งนะครับลองรับชมดูนะพี่นะองค์ที่หนึ่งนะครับต่อมาเป็นองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองครับมารับชมความสวยนะครับรายการนี้รายการที่สองฮะ นี่ฮะ คมกริบนะฮะรายการที่สองนะครับ นี่ฮะองค์นี้องค์ที่สองนะ ต่อมานี่ครับเป็นรายการที่สามพี่ชายนะครับ รายการที่สามเนี่ยโอ้โหสวยทุกองค์นะครับองค์ละสี่ร้อยบาทได้นะพี่ นะครับเจ้าของนะฮะเจ้านี้เก็บพระดีมากเลยนะ คมกริบนะครับนี่ฮะ โอ้โห สวยจริงๆครับรายการนี้รายการที่สาม นี่ฮะ รายการนี้รายการที่สามนะครับ นี่ฮะรายการที่สามนะครับสวยจริงพี่ชายนะครับต่อมารายการที่สี่ฮะ ใครก็ฝากเลี่ยมนะเลี่ยมได้นะพี่นะเลี่ยมองค์ละร้อยบาทนะครับเพราะผมองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับค่าเลี่ยม นะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะฮะเลี่ยมกันน้ำนะฮะ รายการนี้รายการที่สี่ครับนี่ฮะลองเลือกชมดูนะพี่นะ รายการนี้รายการที่สี่ครับ นี่ฮะสวยงามในทุกองค์จริงครับพี่นะ ต่อมารายการที่ห้าครับ นี่ฮะมีมนต์เสน่ห์มากพี่นะสำหรับรุ่นเก่านะครับ นี่ฮะพระผงสมเด็จเสาห้าเนื้อผงเก่า นี่ฮะรายการที่ห้าสร้างเมื่อปีหกสี่หกห้านี่ครับ นี่ฮะ หกสี่ป่ะพี่นะใช่ไหมนี่หกสี่นะ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับ สวยงามนะครับรายการนี้รายการที่ห้านี่ครับ ต่อมารายการที่หกครับโอ้โห รายการที่หกนะครับนะสวยๆเลยพี่จ๋า รายการที่หกสวยๆเลยครับ นี่ฮะ นี่ครับรายการนี้รายการที่หกนะ นี่ฮะงามๆครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่เจ็ดนะฮะ รายการที่เจ็ดครับรายการนี้พี่โอ้โห สวยทุกองค์ครับรายการนี้รายการเจ็ดหน้าหลวงปู่คมๆฮะ องค์ละสี่ร้อยบาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ นี่ฮะรายการที่เจ็ดนะครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดครับรายการนี้ฮะ สวยๆเลยรายการนี้สวยๆเลย นี่ฮะรายการที่แปดนะครับ รายการนี้รายการที่แปดนะครับ นี่ฮะ ต่อมาครับนะฮะเป็นรายการที่เก้า นะฮะรายการที่เก้าครับเปิดขึ้นมาพี่โอ้โหนะพี่ชายลองเลือกดูนะครับนะวันนี้มีหลายรายการนะครับรายการนี้รายการที่เก้านะครับลองเลือกองค์ที่ชอบลองเลือกองค์ถูกใจดูนะครับรายการนี้รายการที่เก้าครับนะสวยๆนะพักรุ่นเก่าจะไม่ค่อยมีคมบาร์โค้ดนะฮะ แต่การที่แท้แน่นอนครับนะหน้าคมๆอย่างนี้พี่นะครับ ต่อมารายการที่สิบฮะ ดูฮะดูความเก็บของเจ้าของเก่านะฮะมีแต่ชู่รองหน้าพระทุกองค์พี่นะพระเลยออกมาสวยแบบนี้พี่นะต้องขอบคุณพี่ๆนะครับนะที่ให้น้องนะครับมาแบ่งปันนะครับนะโอ้โห นี่ฮะดูความสวยนะครับ รายการนี้รายการที่สิบนะพี่จ๋านะครับนะต้องขอบคุณเจ้าของพระอีกครั้งนะที่ได้แบ่งปันพี่ๆน้องๆของผมนะฮะ รายการนี้รายการที่สิบนะพี่ชายนะครับองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นอ่าแจกในพิธีนะครับใครอยากได้อีกแบบนะครับแจกในพิธีนะฮะตอนนี้เหลืออยู่สององค์นะครับรายการนี้จะเป็นอ่าตีเป็นรายการที่อ่าสิบเอ็ดนะครับนะรายการที่สิบเอ็ดตอนนี้เหลืออยู่สององค์เท่านั้นพี่นะครับเป็นรายการแจกทานนะครับนะองค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับนี้เรียบให้แล้วอ่านี้เป็นรายการแจกในพิธีนะครับไม่มีตะกรุดนะพี่นะใครชอบอ่าแจกในพิธีนะแจ้งได้นะครับเป็นมวลสารเหมือนกันครับอ่าชุดนั้นน่าจะเป็นเหมือนออกใบลานไผ่ดำอะไรเงี้ยอันนี้น่าจะเป็นมวลสารนะครับใครชอบงานแจกในพิธีแจ้งได้นะองค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะฮะสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองครับขอเสนอเป็นพระกิ่งนะครับนะสิบสอง สิบสามนะครับพระกิ่งผมเหลืออยู่สององค์สุดท้ายแล้วรายการนี้รายการที่สิบสองนะครับขยับให้ดูเลยพี่เลขโค้ดเบอร์สี่หนึ่งเก้านะครับนะนี่สวยๆเลยพระกิ่งนะครับพระกิ่งองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมจัดส่งนะพี่นะสวยๆเลยรายการนี้รายการที่สิบสอง ต่อมารายการที่สิบสามเลขโค้ดเบอร์ที่สี่สามครับรายการที่สิบสามเลขโค้ดเบอร์ที่ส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 ามนะครับพระกิ่งนะครับนี่ฮะพระกิ่งศิลาภรณ์มหามงคลนะครับรุ่นนี้ชื่อศิลาภรณ์มหามงคล นะครับรายการนี้รายการที่สิบสามนะฮะองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทยกคู่ไปพี่หกร้อย นะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมาครับนะฮะมาเป็นรายการที่ สักครู่นะพี่นะเมื่อกี้สิบเอ็ด สอง สาม สิบสี่นะครับรายการที่สี่นะครับผมได้มาองค์หนึ่งพี่ชายนะครับรายการนี้เป็นเจ้าสัวพันล้านของสมาคมตำรวจขอนแก่นสร้างถวายให้หลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ครับผมได้มานี่ฮะเลี่ยมกรอบมาสวยงามมากพี่ได้มาเพียงแค่หนึ่งองค์นะเป็นนำเลิกด้วยเลขคนเบอร์เลขสามสิบแปดนะองค์นี้นะฮะแบ่งปันเบาๆพี่นะครับองค์นี้ได้สี่ร้อยห้าสิบบาทเต็มที่เลย ได้สี่ร้อยห้าสิบบาทเต็มที่เลยครับรายการนี้นะฮะ นี่ฮะรายการที่สิบสี่นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นลูกอมนะครับขออัปเดตลูกอมนิดหนึ่งนะครับรายการที่สิบห้านะครับเป็นลูกอมนะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมจะส่งพร้อมเลี่ยมกรอบมีกล่องพร้อมนะฮะ นี่ฮะเลี่ยมกรอบมาแล้วนะสวยๆเลยลูกอมนะฮะลูกอมรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น อ่าเป็นหนึ่งพี่นะ เป็นรุ่นพลิกดวงนะครับเป็นอ่าลูกอมพลิกดวงหลวงปู่มหาศิลาพุทธาภิเษกนะครับวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับรายการนี้นะครับ รายการที่สิบห้านะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามห่วงต่อมาครับรายการที่สิบหกนะครับสิบหกเลขโค้ดเบอร์สี่หนึ่งแปด สิบหกเลขโค้ดเบอร์สี่หนึ่งแปดครับรายการนี้นะครับสิบหกนะครับ ต่อมาสิบเจ็ดครับสิบเจ็ดเลขโค้ดเบอร์สองศูนย์เก้ารายการที่สิบเจ็ดเลขโค้ดเบอร์สองศูนย์เก้าครับนี่ฮะองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมารายการที่สิบแปดเลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าหก สิบแปดเลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าหกครับนะรายการที่สิบแปดนะครับ นี่ฮะ ส่วนแบบไม่เอาเลี่ยมนะฮะไม่เลี่ยมก็มีครับไม่เลี่ยมก็มีจะเป็นเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดนะครับองค์นี้ไม่เลี่ยมก็มีนะครับไม่เลี่ยมองค์แค่สองร้อยบาทพร้อมจะส่งนะครับองค์สองร้อยบาทพร้อมจะส่งครับรายการไม่เลี่ยมนะพี่นะ ทางรายการที่สิบเก้าไม่เลี่ยมนะครับสองร้อยบาทพร้อมจะส่ง ต่อมารายการที่ยี่สิบนะฮะรายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบเลข code number หมายเลขสามแปดหกนะครับรายการที่ยี่สิบเลข code number สามแปดหกนะครับรายการที่ยี่สิบ ส่วนรายการยี่สิบเอ็ดนะครับจะเลข code number หนึ่งเอ้ยสองสี่เจ็ดครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดจะเลข code number สองสี่เจ็ดครับนี่ฮะ นะฮะยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นคนเบอร์สองสี่เจ็ดองค์ละสองร้อยนะพี่นะ นะครับยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการต่อไปพี่รายการที่ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองนะครับจะเป็นหน้าพยัคฆ์นะครับหน้าพยัคฆ์หลวงปู่มหาศิลานะครับเลขคนเบอร์สามหนึ่งหนึ่งนะองค์นี้สามร้อยนะครับองค์นี้สามร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับหน้าพยัคฆ์นะพี่นะรายการยี่สิบสองส่วนรายการยี่สิบสามก็เป็นหน้าพยัคฆ์ครับเลขคนเบอร์หกสองนะครับรายการยี่สิบสามเลขคนเบอร์มาเลขหกสองนะครับนะฮะนี่ฮะ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับรายการที่ยี่สิบสี่กับยี่สิบห้านะครับเป็นหนึ่งพี่นะ ยี่สิบสี่กับยี่สิบห้า ยี่สิบสี่มาเป็นพระติดตาเงินล้านนะครับหน้ากากเขียวมรกตนะครับเนื้อดำใบลานเลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดครับนี่ฮะองค์นี้แบ่งปันที่สองร้อยครับนะได้มาองค์เดียวนะครับมีนี้มียี่สิบสี่รายการนะครับนะได้มาองค์เดียวนะฮะวันนี้นะลองเลือกชมดูวิชานะฮะสวยๆทุกรายการเลยชอบถูกใจองค์ไหนนะครับปิดกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับ